สวัสดีค่ะส้มโอโปรโมชั่น Ford ค่ะ เจอกับส้มโอแน่นอนค่ะส้มโอก็มีรถมารีวิวให้กับลูกค้าทุกท่านชมอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นรุ่นยอดฮิตอีกเช่นเดิมค่ะ เป็นกระบะ 4 ประตูนะคะ ตัวเริ่มต้นของเรานั่นเองค่ะ เกียร์ออโต้ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 924,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ตกแต่งให้ฟรีรอบคันเลย มีอะไรบ้างตามส้มโอมาดูในคลิปนี้ได้เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะส้มโอมีการตกแต่งเป็นหน้า Raptor ให้กับลูกค้าไปค่ะ หน้า Raptor ของลูกค้านะคะ ที่สั่งจองจะได้เป็นกระจังหน้าตัวเดียวกับ Raptor เลยนะ แบบเดียวกันเลยค่ะ มาพร้อมกับฟอนต์ FORD สีดำด้านแบบนี้ ไฟ LED ด้านบนนะคะ 3 จุดตรงนี้เราแถมให้ฟรีมาพร้อมกับกระจังหน้าเลยค่ะ ในส่วนของตัวกันชนด้านหน้านี่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเราก็จะทำสีขึ้นมานะคะ เป็นสีพิเศษเลย สีเดียวกับสีตัวรถเลยนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีดำด้าน แข้งเราก็ตัดด้วยสีบรอนซ์ให้เหมือนกับหน้า Raptor เลยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนที่อยากได้เป็นหน้าดุๆนะคะ อยากได้เป็นตัวแข้งเนี่ยสีดำด้านทั้งชิ้นเนี่ยก็สามารถแจ้งส้มโอได้นะคะ ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกเราเว้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟตัดหมอกของลูกค้ายังใช้งานได้ปกตินะ ในส่วนของตัวไฟด้านหน้านะคะไฟ C-clamp เป็นไฟ daylight แบบนี้จะติดตลอดเวลาเลยนะคะ เวลาที่ลูกค้าวิ่งส้มโอก็เพิ่มความโดดเด่นนะคะ ให้กับตัวไฟด้านหน้าของลูกค้าโดยใส่ตัวชุดครอบไฟหน้าให้ด้วยค่ะ เป็นสีดำด้านนี้เลย ในส่วนของตัวหน้า Raptor ของลูกค้ายังไม่หมดนะคะ ลูกค้าก็จะได้ตัวซุ้มล้อไปด้วยค่ะ ซุ้มล้อแบบเดียวกับ Raptor เลยนะ เป็นสีดำด้านแบบนี้เลยค่ะ เรียบๆ สวยหรูดูแพงมากๆก็อย่างที่โอบอกค่ะ ความสวยของรถคันนี้นะคะ เรายกหน้าแค่ 1 นิ้วนะ ลูกค้าจะได้ feeling ในการขับขี่ที่เหมือนเดิมกับตัวโรงงานเลยนะคะ และมีการเปลี่ยนแม็กให้กับลูกค้าด้วยนะคะ คันนี้เรา up size แม็กเป็นขอบ 20 เลย เป็นลายก้านวายสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จับคู่กันกับยางค่ะ ที่เป็นยาง all terrain นะคะ เป็นยาง AT ตัวนี้นะคะ หน้ายางที่ 275/55 ค่ะ เป็นขอบ 20 นะคะ ไซส์นี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ชอบ feeling ในการขับขี่ที่แบบนุ่มนวลแล้วไม่เสียงดังนะเกาะถนนดีๆเนาะเล่นน้ำดีๆ ก็แนะนำให้ติดเป็นยาง AT แล้วกันเนาะตัวนี้ก็ตอบโจทย์ในการใช้งานนะคะ ในส่วนของของแถมมาตรฐานนะคะ อันนี้ก็ติดตั้งให้ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ฟิล์มลูกค้าสามารถเลือกสเปคได้นะคะ อยากได้มืดได้สว่างเท่าไหร่เนี่ยสามารถแจ้งส้มโอได้เลยนะคะเบ้าลงมือแล้วก็ข้อฝาถังน้ำมันกันศาสตร์นะคะส้มโอก็ติดตั้งให้ครบเรียบร้อยแล้วนะคะสติกเกอร์นะคะด้านท้ายเนี่ยลูกค้าสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ อยากได้ลายสติกเกอร์เต็มคันหรือว่าเฉพาะด้านท้ายแบบนี้ก็ได้นะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ แน่นอนค่ะเซตนี้นะคะ เรามีการใส่เป็น roll bar ของ Outlander ทรงปืนแบบนี้ให้เลย มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 แล้วก็มีไฟสปอตไลท์ด้วยนะ อันนี้ดีมากๆเลยนะคะ ใช้งานได้จริง ๆ เลยเนาะในส่วนของตัวกันชนด้านท้ายนะคะ นี้ก็เป็นตัวกันชนเดิมๆของ XLS เลยนะคะ รุ่นนี้จะได้กันชนสีดำด้านแบบนี้เลย แล้วก็ด้านท้ายนี่ก็ท้ายเดิมๆนะคะ เรามีการติดตั้งนะคะ ตัว Raptor เป็นอะคริลิกของแท้เลยนะคะ ของศูนย์ อันนี้เราเบิกศูนย์ให้นะ ในส่วนของอะคริลิกด้านท้ายเนี่ยเราก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้ กล้องลูกค้าก็ได้อยู่แล้วนะคะในรุ่น XLS นะคะก็จะเป็นกล้องถอยจอดนะคะ ก็คือกล้องมองหลังนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะแสดงบนหน้าจอ 10 นิ้วของลูกค้านั่นเอง ในส่วนของตัวไฟนะคะนี่เราก็มีการอัปเกรดเปลี่ยนไฟท้ายใหม่ให้หมดแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะ ตัวนี้สวยมากๆเลย และทั้งหมดที่พูดมาในคลิปนี้นะคะส้มโอแถมฟรีให้รอบคันเลยนะคะ โปรโมชั่นโปรนี้นะคะ เดือนนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่สนใจสามารถจับจองได้เลย 0% เราก็มีให้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจทักมาหาส้มโอได้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ